ก็กลัวเอกไม่อุ่นใจไง
ทำไมอะฮะ
ก็บอกว่าเฮ้ยพี่แล้วเกิดติดตั้งมันจะยากไหมอย่างนู้นอย่างนี้ไหมแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เอาวิศวกรมาให้คุยกับเอกเลยพร้อมนะห้าสี่สามสองไป
อืม
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next out. Fuck a rollie with a iced out, test out. I see when the time's out. Get my
เฮ้ยน้อง เอ้าสวัสดีพี่
สวัสดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่าพี่มาไงครับเนี่ย
ทำงานที่นี่
พูดเป็นเล่นมาทำงานที่นี่
โอ้ย เรื่องจริง
อยู่นานแล้วยังเนี่ย
เพิ่งมา
ตกอับขนาดนี้เลยเหรอไปไปอยู่กับผมนี่ก็ได้ไหมโถ่
เฮ้ย ไม่ใช่ เราอยู่ในสิ่งที่เรารักเว้ยนี่โอ้โหของแต่งมากมาย
ชอบมอไซค์ว่างั้น
แน่นอน
วันนี้มาถูกทางเลยถ้างั้น
ว่า
พอดีโช้คผมเสียพี่ผมก็อยากได้โช้คแบบสไตล์แบบเฮ้ยขอแบบเหมือนเดิมได้ไหมโช้คเดิมมีไหมโช้คเดิม
เอานี้เรียกง่ายๆว่าตอนนี้มันมีกลุ่มเขาเรียกว่า
อืม
replacement ก็คือกลุ่มที่ใช้ทดแทนของเดิมได้เลยนี่เลยอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวนี้เลยกว่านี่
เป็นไงอ่ะ ไหนฮะ เควายบี
เควายบี
เอาเหรอ
Premium ที่สามารถทดแทนของเดิมได้เลยใส่เข้าไปได้เลย
เฮ้ยของจริงนี่ว่า
แน่นอน
เอออย่างนี้ต้องพาไปดูหน่อยแล้วมีอะไรอีกป่ะเนี่ยเอางี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงๆแล้วด่าใครได้เนี่ย ผมเหรอ
อืม
ผมมาซื้อ
<laughs> เฮ้ยแต่ไม่ต้องกลัวแน่นอนที่สุดเขามีการันตีอยู่แล้วต้องบอกว่าเลยนะว่า
ครับ
ประวัติของ KYB เนี่ยมีอายุมากว่าร้อยปีแล้วนะ
เฮ้ยร้อยปีนี้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะเว้ยเป็นเล่นไหมนะเป็นเล่นไหม
แน่นอนที่สุด และที่สำคัญนะต้องบอกไว้ก่อนอยู่อย่างหนึ่งว่า
อืม ยังไงฮะ
KYB เนี่ยเขาทำ โอ อี เอ็ม ให้กับมอเตอร์ไซค์หลายยี่ห้อมากๆอยากจะบอกนะจริงๆแล้วอ่ะคายาบ้าอยู่ใน
ครับ
อาร์ วัน อยู่แล้ว
เฮ้ย
มาจากโรงงานเลย อาร์ วัน เนี่ย
เขาผลิตให้กันเหรอ
เอ้าไม่รู้ว่าเขา โอ อี เอ็ม และที่สำคัญนะยังสนับสนุนทีมแข่งไม่ว่าจะเป็นโมโต
อืม อืม
ทู หรือทีม
อืม
โมริวากิ
มูริวากิอันนี้มันอยู่ในขนมปอเปี๊ยะอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ไม่ ทีมแข่งระดับโลกเลย
ใช่เหรอ
อ่าแน่นอนที่สุดสำคัญ
ครับ
อันนี้ตรงสายพี่เลย
สงสัยใคร
มอเตอร์คอร์สเลย
กระโดดแล้วนะ
กระโดด
สายใครฮะสายพี่ไม่ใช่สายผมอย่าเอาปมมาพูดไปรีบไปใส่เหอะรีบไปใส่เหอะรีบไปใส่เหอะ
ใส่พี่ เรื่องเยอะจริงๆเว้ย
เออเอาปมมาพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องกันเองนะ
<laughs>
ประธานโทษพาผมมาจุดนี้เพื่อ
ครับ เอ้าก็อยากเห็นไม่ใช่เหรอ
ประวัติก็รู้ไปหมดแล้วพี่
แล้วอยากเห็นตัวจริงข้างในปะ
อ๋อตัวจริงเหรอ
อ่า
อยากดิ
ตัวนี้คือ replacement คือพูดง่ายว่าเอาของเดิมเนี่ย
อือหือ
ขันน็อตออกยกออกเอานี้ใส่โดยที่ไม่ต้องเจาะเพิ่มเลย
อย่างนี้ไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนแน่นอน
ตัวนี้ได้เลย โอ้ย
ก็ไวดิแบบนี้
ใส่เองที่บ้านยังได้เลย
เฮ้ยจริงเมาถ้าผมซื้อไปใส่เองได้เหรอ
เป็นปะเนี่ย ได้ใครก็ซื้อใส่ได้เดี๋ยวพี่ก็ซื้อใส่เอง
เดี๋ยวผมถามนิดนึงแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมซื้อไปใส่ที่บ้านเนี่ยมันมีการแบบเคลมได้ไหมประกันมีอย่างนี้ไหม
เขามีประกัน
จริงป่ะ
<laughs> แน่นอน
เอออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยก่อนเปิดมีคำถามนิดนึง
ว่า
อยากรู้มากว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีของลอกเลียนแบบอย่างเงี้ยมันจะดูยังไงอะพี่
โอ้ยง่ายนิดเดียวเดี๋ยวนี้เขามีนี่ลาเบล
อะไรฮะ ลาเบล
อ่า
ก็คือตัวที่แปะอยู่เนี่ยเหรอ
อ่าเขาเขาเรียกว่ามีประกันหนึ่งปีหรือสองหมื่นกิโล
อ๋อมันจะบอกถึงประกันด้วย
ใช่
โอ
ก็มีรับประกันไง
้ เออเข้าท่าดีนี่หว่าอย่างงี้เอาสิพี่แกะเลย
อยากดูยัง จ่ายตังค์มาก่อน
ถ่ายแล้วเมื่อกี้ไง
ตอนไหนวะ
ลำอยู่นั่นแหละโถออกแขกเป็นหนังไอ้นี่ลิเกเลย
อยากดูเปล่า
อยากสิครับโอ้โหสุดยอดเลยพี่
ยัง
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ก่อน
เอ้ยจุด
พี่มันเป็นลีลาเลย
เฮ้ยของดีมันค่อยๆดิ
เร็วๆ เออ
นี่ วัยรุ่นมันต้องแดงเห็นไหมเห็นเสื้อมันโอ้โหจี๊ดจ๊าดเลยเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยพี่ โหมันตุ่นแง่นี้วะเนี่ย
อันนี้ของของอะไรรู้ป่ะ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ เหรอ
เอ้ยรู้นี่หว่า
ก็ ก็ผมแหมผมสายไรเดอร์พี่
แก่แล้วนะ
เออนี่ดูรูปจากแพ็กเกจเขาก็โอเคนะมีห่อมีห่ออะไรเรียบร้อยนะต้องดูให้ดีก่อนเพราะว่าเผื่อบางที่ไปเจอพวกสไตล์ก๊อปปี้โชว์อะไรประมาณนี้
อ๋อ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าของเขามีคุณภาพอยู่แล้วนี่เห็นไหมเขามี
เออ
warranty มีทุกอย่าง
อือหือ
เพราะฉะนั้นอุ่นใจทุกครั้งที่ซื้อต้องบอกนิดนึงเรื่องของโช้คเนี่ย
อืม
เราควรจะซื้อที่มันถูกต้องดีกว่าเพราะเราเอาชีวิตเราไปนั่งบนโช๊คด้วย
อืม ใช่เพราะผมบอกเลยไอ้แดงๆในที่ไหนก็แดงเหมือนกันหมดแหละแต่ให้ดูสังเกตจากโลโก้นะฮะต้องเป็น
อ่า
KYB นี่คือของแท้ถูกไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีแค่กระบอกเดียวไง
อ่า ใช่ มีคู่
ไหนอะ
นี่ไง
เอ้ารออะไรอะพี่ผมของคู่พี่เอาของเดี่ยวให้ผมดูโถ่เฮ้ย
อยากดูไหม
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนี่โช้คเดี่ยวมีแล้ว
อ่า
คราวนี้มาตรงรุ่นของผมบ้างเป็นพี
แน่นอน
ซี เอ็กซ์ นะ
อ่า
อ่ะจัดมา
อยากดูไหม
โอ้
เอาไม่เล่นก็ได้
ขอเถอะ ลิเกหรือเปล่าเนี่ยเอ
นี่ นี่
อต้องงั้นดิ
โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอยากดูข้างในปะ
นี่อยาก อยากดูดิแกะเลยแกะเลย
จ่ายตังค์
จ่ายแล้วไงพี่ตังพี่เฮ้ย
เอาเอาเอาจ่ายให้ก็จ่ายให้นี่โอ
เออมา เอ้อเฮ้ยเขามีโลโก้ถึงข้างในเลยใช่ไหม
ย ใช่แล้วดูแกนดิดูวัสดุเห็นไหมก็คือพูดง่ายว่าก็สับของเดิมออก
เอออันนี้ถึงจะได้รู้ไง อือหือ
แล้วอันนี้ใส่แทนได้เลยก็คือของทดแทนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราก็อยากจะแนะนำว่าให้ซื้อของที่มีคุณภาพดีกว่า
อ๋อ อืม
บางทีของที่เขาเรียกว่าของเทียบดีกว่าเนาะ
อือหือ
หรือใกล้เคียงอยากให้เพิ่มเงินอีกนิดนึงซึ่งราคามันก็ standard อยู่แล้วอะ
เฮ้ยใช่เปล่าพี่
ใช่
อย่าแพงกว่าเดิมนะ
จับต้องได้ อ่ะจับดิ
เอา นี่ไงจับต้องได้เออมุกดีเขาท่าเหมือนกันจับต้องได้ใช้ง่ายหรือเปล่าเปลี่ยนเองง่ายหรือเปล่าไม่รู้ดีกว่าเดี๋ยวผมอยากรู้ดีกว่าอยากไปดูที่แบบช่างเขาทำอะไรอย่างเงี้ยว่ามันง่ายจริงเพิ่มความมั่นใจเผื่อผมจะซื้อไปทำเองหรือซื้อไปใส่ให้น้องให้นุ่งให้คนที่บ้านบ้าง
อ่า ไม่ราคา อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
มาดิพี่ผมรออยู่ไปดิ
ไปไปเดี๋ยวพาไปดู
Day, this is what I say. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm in the game. Get it out. Another three shots.
แน่นอนที่สุดตอนนี้เรามากันที่ติดตั้งดีกว่าก่อนอื่นอยากให้เอกได้รู้จักนี่เลยพี่กายพี่กายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้าเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พี่กายแนะนำตัวเองนิดนึง
ได้ครับผมผมชื่อกายนะครับเป็นวิศวกรของทาง
ครับ
KYB ครับผม
อืม
ก็กลัวเอกไม่อุ่นใจไง
ทำไมอะฮะ
ก็บอกว่าเฮ้ยพี่แล้วเกิดติดตั้งมันจะยากไหมอย่างนู้นอย่างนี้ไหมแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เลยเอาวิศวกรมาให้คุยกับเอกเลย
อืม ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เฮ้ยระดับน้ำแมน
มันจะต้องเอาวิศวกรมาคุยกับผม
อ่ะลองถามดู
กับการเปลี่ยนโชคเนี่ยครับอันนี้พี่กายเป็นวิศวกรของ KYB
ใช่
ถ้างั้นจัดการเลยฮะมันยังไงฮะมันติดตั้งยากหรือเปล่าหรือเผื่อผมจะเอาไปติดที่บ้าน
ติดตั้ง
มันจะต้องยากไหมต้องตีลังกาติดไหมหรือว่าต้องตะแคงติดหรือยังไง
ไม่ต้องครับพี่มีย่อย่อขานิดนึงนะพี่ได้ได้ได้อยู่
เฮ้ยก็ได้นะนี่
ได้ได้
อันนี้อยู่เป็น
อันนี้อยู่เป็น
นี่ไม่
อย่างโช้คของเราเนี่ยพี่มันเป็นโช้คที่ติดตั้งแทนอันเก่าได้เลย
ครับ
ไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดเฟรมหรือว่าติดอะไรเลย คือเราสามารถแทนใส่ไปเลยปุ๊บ
พูดง่ายๆว่าเอาตามภาษาบ้านๆเลยถอดปุ๊บแล้วเสียบกลับไปได้เหมือนเดิม
อ่าใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่แล้วใช้เวลาการติดตั้งนี่น่าจะสักสิบวินาทีพอไหมฮะ
ง่ายไหม เฮ้ยไข
ขอประมาณสิบนาทีได้ไหม
อ๋อสิบนาที
ไขน็อตไม่ใช่ เอฟ วัน เขาบอกว่าวิศวกรเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องทำอะไรบ้าง
ในการติดตั้งใช่ไหมครับพี่
ใช่
ก็ถ้าเกิดเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่รุ่นครับ
อืม
บางรุ่นก็อย่าง อี ที เอส ถ้า พี เอส ก็อาจจะต้องมีแกะ U-box บ้าง ก็คือปกติของรถที่จะ
อ่า
อ่า
เปลี่ยนโช้คอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ก็แค่แกะ U-box แล้วก็แทนได้เลย
อืม
คือไม่ต้องกลัวว่าจะติดความสูงหรือว่าความกว้างอะไร เพราะ อย่างที่บอกครับของเราเป็นติดตั้งแทน
ของเดิม
อ่าโช้คติดรถยนต์ได้เลย
ก็คือมาแค่ไหนก็ไปแค่นั้น
รถมอเตอร์ไซค์ได้เลย อ่าครับผม
ความง่ายแต่มาด้วยคุณภาพแต่การผลิตไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
ทำไมอะครับ
เพราะว่าต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องของระบบข้างในเองน้ำมันเองนี่พี่กายมาตอบได้
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวก่อนโช้คที่ผมจะใช้นี่คือมันแตกต่างจาก โอ อี เอ็ม เดิมยังไงครับพี่ฮะ
มันเป็นรุ่นทดแทนพี่แต่ว่าของเราเป็นคายาบ้าเป็นของจากญี่ปุ่น
อืม
เอา
โชว์ติดรถอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นนะพี่
เหรอแล้วไอ้พวกระบบภายในอะไรประมาณนี้มันเหมือนกันไหมวาล์วเวิร์พวกนี้
ภายในเรื่องวาล์วเรื่อง อ่าพูดพูดเรื่องซีลน้ำมันนะพี่ซีลน้ำมันของเราจะเป็นซีลสองชั้น
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันรั่วเลยพี่เพราะว่าซีลของเรามีคุณภาพอยู่
เหรอ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
แล้ว โช้คที่สำคัญก็คือน้ำมันถ้าน้ำมันรั่วปุ๊บจบเลยพี่
อืม ก็ได้โอ้โหถ้ารั่ว
ของเราเราใส่ใจในเรื่องนี้
ถ้ารั่วผมก็ขี่แกนนี่ครับพี่ <laughs> ผมไม่ได้ขี่โชว์
พูด
อ๋อ
ขี่บนแกน
เสมอเอกจำพี่ได้ไหมที่บอกว่าการที่คุณน่ะจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย
อือหือ
แล้วคุณบอกว่าเอ้ยโช้คเหมือนกันแต่อย่าลืมนะชีวิตคุณอยู่บนโช้คยางดีแต่โช้คไม่ดี เรื่องของการตั้งแต่ bumper rebound ถ้าคุณปั๊มแล้วมันตกมาที่เดิมมันโอเคแต่ถ้าคุณปั๊มแล้วมันกระเด้ง
อืม
รู้จักกระเด้งใช่ไหม
ครับกระเด้งรู้จักผมกระเด้งบ่อยผม
แล้วทำไง
คือกระเด้งรถเลยพี่
กระเด้งบ่อยจริงกระเด้งก็รถนี่แหละครับกระเด้งรถ
อ๋อ
<laughs> แต่
แล้วเป็นไงก็เกิดอุบัติเหตุได้
ซื้อแล้วแค่นี้ก็ซื้อแล้วไม่ต้องถึงขนาดเอาวิศวกรมายืนยันผมขนาดนี้ผมซื้อ
ก็กลัวเอกไม่เข้าใจไง
ผมซื้อแต่พี่ให้ผมติดตังค์แล้วครับ
ไม่ใช่ก็อยากให้ทางบ้านรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องการติดตั้งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ครับผม อืม
ง่ายนิดเดียว
เอาไปติดเองได้ แต่ก็ยังอยู่ในรับประกันอยู่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถึงเอาไปติดตั้งเองก็ยังอยู่ในรับประกันอยู่เหมือนเดิมอ๋อ
แค่คุณซื้อของที่ถูกต้องถูกที่มีประกัน
ครับ
การซื้อแล้วเขามีรับประกันเนี่ยอุ่นใจ
ผมเป็นคนชอบ custom สมมุตินะผมถามพี่กายก่อนในฐานะที่เป็นวิศวกร
อ่า
ได้เลยพี่
ก็คือว่าสมมุติถ้าผมซื้อเป็น พี ซี เอ็กซ์ ไปใส่รุ่นอื่นไปใส่ซูมมงซูมเมอร์ได้ไหม ผมชอบ modify ไง
ได้พี่แต่ว่าแต่พี่ใส่ไม่ได้แล้วก็ผมไม่รับประกันนะถ้าเกิดพี่ใส่ไม่ตรงรุ่นใช่ครับพี่เพราะว่าในการ
เอาเหรอ อ๋อต้องตรงรุ่นด้วย
set damping ในการเซตอะไรเราเหมาะสมอยู่แล้วกับตรงรุ่น
อือฮึ อ๋
อย่างพี่จะใส่
พูดง่ายๆว่าเขา
อ
เวฟหรือว่า พี เอ็ก
เขาสร้างมาเพื่อตรงรุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อือฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คือตรงรุ่นเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการต้องใส่อะแดปเตอร์ต่อขาบางคนเคยเห็นไหมต่อขาไม่ถูกต้องนะ
อืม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  สมมุติว่าวัดความยาวแล้วเท่ากันรถสองรุ่นก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับพี่เพราะว่ามีค่าความหนืดค่าสปริงค่าอะไรอีกพี่เรา
ต้องตรงรุ่น อ๋อ
ก็เขาบอกแล้วเขาสร้างมาตรงรุ่น
จะไปติดแค่ความสูงอย่างเดียวไม่ได้
มันเหมาะกับเขาเรียกว่าใส่แล้วก็คือแทนของเดิมไปเลย
อือฮึ
ใช่ครับผม
เออเออนะฮะอันนี้ต้องต้องต้องรู้เรื่องนี้นิดนึง
แล้วอย่างนี้พี่กายพอมีอะไรแนะนำกับเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วบ้างไหม
อืม
ก็พอจะมีอย่างที่บอกว่า สามารถถามได้ครับว่าสมมติขับเวฟขับ พี เอ็กซ์ เราตรงกับรุ่นไหน
อ่า
อืม
เพราะว่าเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมพี่เรื่องของงาน
ครับ
ถ้าเกิดอย่างรุ่น ทดแทนอย่างคุณจะไปใส่อย่างพี่เอกจะใส่ตอนแรกจะใส่
ใช่ผมอยาก modify ไง ก็คืออยากไปใส่แบบข้ามรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับพี่ อ่ามันก็จะมีความไม่เหมาะสมในเรื่องของการขับขี่
อ่า
อืม
เพราะออกมาจากโรงงานสเปคแล้ว
feeling การเด้งการอะไรอย่างเงี้ยพี่ถูกต้องครับ
อ่า
ต้องจัดแล้วนะ
แน่นอน
มาถึงขนาดนี้แล้ว
ต้องจ่ายดิ
เอาสิครับรออะไรฮะ
จ่ายตังค์ยัง
Day, this is what I say. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm in the game. Get it out. Another three.
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่พื้นที่ปิดและเรียกว่าเป็นสร้างเป็นสนามจำลองกันดีกว่าจำลองขึ้นมาแบบว่าทดสอบจริงจังตอนนี้เอกนี่อยู่กับเราไรเดอร์ทั้งหลายเราอยากได้คนที่ขับขี่จริงด้วย
อ๋อก็คือว่าเอามาทดสอบมาถึงท่านแรกกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเสือนะครับผมตอนนี้ขับ Grab Delivery นะครับผม
โอ้ยขับจริงอะ
เรื่องความเร็วปลอดภัยไว้ใจผมนะครับผมวันนี้ผมจะไปที่หนึ่งแน่นอนครับ
โอ้แน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีแข่งขันกันด้วยเหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยวคนที่สองคนที่สองก่อน
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับผมนะครับเป็น
สวัสดีครับ
Messenger ครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วไงอะครับ
ออโต้น้อยมากเลย
คือขับรถทุกวันหรือ
ขับรถทุกวันนะขับรถทุกวันขับส่งเอกสารทุกวันเลยครับ
วันละกี่ที่พี่วันละกี่ที่ไปวันละกี่ที่
ก็แล้วแต่ครับวันไหนมีงานเยอะก็ไปเยอะหน่อย
อ๋อ
อ่าท่านต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเต๋าครับอ่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ
นี่เลยคนนี้
หืมกำลังโด่งดังไปรษณีย์ไทยโอ้ย
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงเราต้องมีเขาไม่งั้นจดหมายไม่ถึงบ้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีจดหมายใครเขียนจดหมายคุยกันนะตอนนี้
ไปสั่งไง
อ๋อทำไมสั่งอะเยอะ
<laughs> ต้องถามนิดนึงพี่วันวันวิ่งกี่กิโลพอรู้ไหม
อ่าของผมประมาณยี่สิบโลได้
ยี่สิบโล
ยี่สิบกิโลเอางี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆแล้วผมไม่ได้เข้าข้างใครอย่างผมกินขาดแน่นอนนี่แกร็บฟู้ดวันหนึ่งกี่กิโลว่าไป
ทำไม
สามสิบกิโลครับ
โอ้โห
ชนะใส
เดี๋ยวเดี๋ยวมีขิงกันด้วยนะ
ใส
Messenger ดีกว่า
อ่าพี่แมทว่าไงพี่แมท
กี่โลครับ
มีสามสิบสี่สิบบ้างแล้วแต่ฮะ
นี่ นี่
ไม่ตกลงพี่สามสิบหรือสี่สิบ
มันก็แล้วแต่ระยะทาง
อ๋
อ่าฮะ
ฮะที่นายเขาสั่งไป
อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะพาเพื่อนๆได้มาเห็นขอนิดนึงกิจกรรมนี่หน่อยจับเวลาดีกว่าอยากให้รู้ว่าสมรรถนะของการเปลี่ยนโช้คมาแล้วเป็นยังไง
ครับ อืม
ลองขับดูแล้วว่า feeling เราจะได้มาถามว่ามันต่างกันแค่ไหน
ก็คือว่าเวลาใครดีเอารางวัลไป
อ่า เรามีรางวัลให้
มีด้วยรางวัลเป็นอะไรครับวันนี้
อ่า ไม่บอกไม่บอก
งั้นต้องลองแล้วล่ะต้องลองแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น
อือฮึ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดโอกาสดูว่าใครที่จะเป็นแชมป์ในวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูของแต่ละไรเดอร์ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่า
จัดสิครับต้องจัดนะฮะ
ไปเราไปดูกันดีกว่า
มาเลยฮะ
เดี๋ยวเรามาจับเวลากันดีกว่าเริ่มจากพี่แก๊ปไบค์
ผมแน่นอนเอาเด้พอเสร็จแล้วปุ๊บไปเอารางวัลเลยนะรู้ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ชนะอยู่แล้วของตาย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพร้อมห้าสี่สามสองไปครับ
เนี่ยดูพี่แก๊ปผมไปดูพี่แก๊ปดู
ไหนไหนไหน
นี่ซิ่งทุกวันเป็นไง้เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ โอ้
เป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเร็วหน่อยเฮ้ย
เขาแบบขี่ปลอดภัยไง
เฮ้ยเอาขายันโอ้โห
แล้วเขาส่งอาหารอ่ะเขาต้องแบบต้องเรียบร้อย
กลัวยังวะ เฮ้ย อีกรอบหนึ่งเฮ้ยเอาเร็วๆหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยฟาวอ่ะฟาวขาลงพื้น
ไม่เป็นเอ้ยเร็วดิเฮ้ย โชว์ก็ดีเฮ้ย
โอ้โห
เอาดีๆดี
มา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 
อะไรเนี่ยบิดดิบิดเข้าใจคำว่าบิดป่ะ
สามสิบจุดหกหนึ่ง
สามสิบหกหนึ่ง
นะฮะ
คันแรกอ่าพอแข่งเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับนั่นไม่น่าจะได้ละ คันต่อไปคนต่อไปเลยคนต่อไปเลย action เลยพี่
พร้อมนะพร้อมนะ ห้าสี่สามไปครับ
กดเลยฮะกดเลยฮะ
โอ้นี่ต้องอย่างนี้เห็นไหมโอ้
กดเลยฮะ ของจริงไว้ของจริงเออ
เป็นไงเป็นไงโอ
บิดหน่อย้พี่บิดหน่อย
อันนี้ก็กลัวกลัวจดหมายหล่น
ช่วงล่างดีอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรเออนั่นน่ะจัดเอ้ยโหดูนุ่มนวลไว้นวลว่ะนวลว่ะเฮ้ยนวลว่ะนี่เป็นไงดูการเบรก
โอ เออนุ่มนวลว่ะ นี่ นี่นี่
ดึงเบรกมือได้ไหม
โอ้
เบรกหลังอะเบรกหลังอะกดหน่อย
อ๋อ
เฮ้ยไวหน่อยโอ้ไวหน่อย เฮ้ยแต่คันนี้ดีกว่าแก๊ปแน่นอน
เร็ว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 ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบ
บิดแล้วบิดเลย เท่าไหร่ครับ
สามสิบจุดสองสอง
เพื่อนคุณเท่าไหร่
เฮ้ยพี่พี่แก๊ปสามสิบจุดหก
เอ อไม่ได้หรอก
ไปรษณีย์ไทย
ดูคนสุดท้ายดีกว่าอันนี้ของจริงพี่แมท จัดหนักเลยนะไป burn ล้อก่อนไหมต้อง burn burn ยางก่อนไหมครับ
พร้อมนะห้าสี่สามสองไปครับ
ไปเลยฮะ
นี
โอ้ยออกตัว่ก็
โอ้โห
ชัดแล้ว แปลของรางวัลเลยน้อง เอา
เอา โดน
ให้ตายเถอะ
<laughs>
โธ่ทำไมทำกันอย่างนี้วะ เวลาเขามาดีๆ
ปรับสองวิ
ตัดสองวิตัดสองโอ้ยสองวิเลยเหรอ
สองวิสองวิหนึ่งไพลอนสองวิ
โอ้โห ในคราวนี้ไม่มั่นใจเลย โอ้โหดูดิไปอุปสรรคเยอะเลยคราวนี้นะฮะ ดิ่งตรงฮะ
โดนไหมสองวิ
ดิ่งตรงนะครับ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหไปยาวเลย
สามสิบจุดหกเก้าปรับสองวิก็เป็นสามสิบสองใครเร็วสุดพี่ไปรษณีย์
โอ้โห พี่ไปรษณีย์ฮะโอ้ได้
โอ้ ยสุดยอดรับรางวัลไปเลย
ผมบอกแล้วว่าไปรษณีย์ได้ที่หนึ่ง
ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะแต่
จริงๆแล้วมันเส้นจะแดงผ่าแปดออกไปนี่อย่างสวยบางครั้งนี่ควรจะไล่กลับบ้าน
<laughs> เดี๋ยวใครบอกว่าแก๊ปนะ
ผมไง
แล้วไง
ก็ดูมันทำ
แต่ต้องบอกนิดนึงเดี๋ยวขอถามความรู้สึกก่อนครับพี่ไปรษณีย์ว่าไงบ้างครับพอได้ลองขับแล้ว
ครับ
ก็โช๊คก็นิ่มดีครับมัน มันไม่กระด้างอ่ะมัน เวลากระเด้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มัน soft เราด้วย
อ๋อพูดง่ายว่ามัน rebound ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
อ่าฮะ แหมต้องบอกเลยว่าคนแรกผ่านไปพี่ไปรษณีย์ Messenger ดีกว่าครับ
ไม่ชนะก็พูดอะไรก็ได้อืมลองมาพูดถึงคนแพ้มั่งดีกว่าแพ้ไม่ได้แพ้ธรรมดาด้วยแพ้กวยคว่ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เชิญครับ
ครับก็มันทำให้รู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะฮะในเรื่องของตัว balance โช้คตัวอะไรพวกนี้ฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าเกาะถนนมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
รู้ไหม
จริงๆน่าเป็นคนชนะนะเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาขี่ชิดไพลอนมากนะจริงๆแล้วอ่ะ
กล้าไงมัน
นี่เขาเขากล้าชิดมากขึ้นเนี่ย
เอามั่นใจโชว์ก็ต้องแบบ
อ่าเดี๋ยวเลยไปนิดนึง
ไปคนนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้ปล่อยไปเลย
<laughs>
คนนี้
พี่แก๊ปเป็นไงบ้างครับ
ครับผมโดยรวมนะครับผมผมว่ามันดีนะครับผมสามารถซับแรงกระแทกนะครับผมจากลูกรางจากลูกระนาดได้ครับผม
อืม
โดยรวมแล้วดีขึ้นมากเลยครับผม
เป็นไงตอบเหมือนผู้ชนะ
ว่าไง
สุดยอด
แต่เรามาถึงเวลานี้เราต้องบอกแล้วว่าคนที่ชนะจริงๆได้แก่
พี่แก๊ปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับพี่ไปรษณีย์ครับยินดีด้วยครับ
โอ้โหเอาตบมือเลยครับโอ
เรามีของรางวัลมอบให้นี่ครับนี่
้
นี่เลยครับชุดพรีเมียมเลยนะฮะโอ้โห
เป็น KYB เลยมอบให้เลย
แต่ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าของดีๆแบบนี้ตอนนี้ทุกที่มีหมด
อืม
มีทุกที่นะครับติดต่อได้
ก็คือตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะ
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ครับผมแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปผมมีของนี่ฮะเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับผู้ที่ถือว่าได้ร่วมทดสอบจะไม่บอกว่าแพ้แล้วกัน
อ่าฮะ อ่า อ่า
นะครับอ่ะผมมอบให้เลยครับอีกหนึ่งท่านฮะนี่ครับพี่แก๊ปฮะนี่ครับพี่แมสเซนเจอร์ฮะและอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือของผู้ชนะครับนี่ฮะ
นี่ครับก็มอบให้ครับ
เสื้อจาก KYB สวยๆครับ
ขอบคุณมากครับตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ไรเดอร์ที่เข้ามาร่วมสนุกสนานกันด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ครับขอบพระคุณมากครับ
และแน่นอนที่สุดวันนี้เราก็ได้ผ่านการทดสอบอีกหนึ่งวันก็ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ดีๆของคายาบ้าเนี่ยเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
ยิ่งเป็นแบบ replacement หรือว่าถอดของเก่าออกแล้วใส่ของใหม่
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
สุดละก่อนจะจากกันฮะวันนี้ต้องบอกว่าฝากติดตามผลงานหรือว่าช่องทางไหนได้บ้างอาเชิญครับ
อ๋ออย่างของผมนะครับก็จะมีอยู่สามเพจด้วยกันนะครับเพจแรกนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ล้วนๆเลยนะก็คือเอกชัยไรเดอร์เป็นเพจใหม่นะครับส่วนเพจที่แบบทุกคนติดตามกันอยู่แล้วนั่นก็คือโซทักนั่นเองโซทักซัดตึงหรือโซทักไลฟ์นะอีกเพจนึงผมกำลังจะยึดอยู่นั่นคือ
อ่า
Thairacing เร็วๆนี้ผมก็จะยึดแล้วนะครับ
ไอ้นี่อันนี้ของผม
อ๋อเหรอครับ
ของพี่
อ๋อของผมแล้วครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยครับทั้งสองเพจนะเอกชัยไรเดอร์แล้วก็
ใช่ ใช่
โซทักครับ
ครับผมแล้วก็ทางผมก็จะเป็น Thai Racing นะครับก็รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของ KYB ด้วยนะครับก็คือ KYB Motorcycle Thailand นะฮะถ้าใครที่สนใจอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆมาอีกหรือว่า
อืม
สอบถามต่างๆข้อมูลต่างๆก็ไปได้ที่เพจ KYB Motorcycle Thailand เลย
แล้ววันนี้ขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับที่ทำให้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์
ครับผม
KYB ผมสามารถไว้ใจและอุ่นใจได้ในท้องถนนเลยทีเดียวก็คือขับขี่ได้โดยปลอดภัยครับพี่
ครับ แน่นอนที่สุด แล้วรวมถึงวันนี้ต้องขอบคุณทาง KYB Thailand ด้วยนะฮะที่ให้โอกาสแล้วก็นำวิศวกรนำมาพูดถึง ข้อมูลต่างๆให้เราได้รับรู้วันนี้ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆไรเดอร์ทั้งหลายด้วย
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและที่ขาดไปไม่ได้ครับอีกหนึ่งช่องทางติดตามของเราครับน้าแมนฮะ
Boxer Racing
กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะตรงนี้ตึ๊ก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 